ทีนี้เรามาติดตามสถานการณ์ในเรื่องของฝีดาษวานรนะครับ
โอ้โหตอนนี้ก็กำลังวิตกกันพอสมควรนะ
ใช่ เพราะว่าอย่างโควิด สิบเก้า เนี่ยนะครับ คนที่เป็นคนที่ติดเชื้อเนี่ย
อืม
บางคนก็ไม่มีอาการ บางคนอาการน้อย แต่ฝีดาษวานรเนี่ย
ครับ
ใครก็ตามที่ติดนะครับ โอ้โห เป็นตุ่มเป็นพุพอง
มันค่อนข้างชัดเจน
มันเห็นชัดอ่ะ
ครับ
นี่นะครับ ทีนี้ก็มีความกังวลว่าเอ๊ะจะมีการระบาดใหญ่หรือเปล่า ไปฟังคุณหมอดีกว่าครับ คุณหมอประสิทธิ์นะครับ ท่านก็บอกนะครับว่าโรคฝีดาษวานรเนี่ย
อืม
แม้ว่าจะไม่เข้าเกณฑ์โรคที่แพร่ระบาดนะครับ เพราะว่าเชื้อนี่มันไม่กลายพันธุ์
ครับ
แต่ว่าการติดเนี่ยจะเกิดจากการสัมผัสกันแบบใกล้ชิดมากๆ คุณหมอเชื่อนะครับว่าการแพร่ระบาดใหญ่เนี่ยจะไม่เกิด
อืม
แต่อย่างไรก็ตามต้องไม่ประมาทนะครับ ศาสตราจารย์นายแพทย์ประสิทธิ์วัฒนาภาครับ คณบดีคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล มหาวิทยาลัยมหิดลนะครับ ท่านบอกว่าโรคฝีดาษวานรที่องค์การอนามัยโลกประกาศเป็นภาวะฉุกเฉินเนี่ยด้านสาธารณสุขระหว่างประเทศ บอกว่ายังไม่เข้าเกณฑ์ที่จะเป็นโรคที่แพร่ระบาดนะครับ เพราะว่าโรคฝีดาษวานรมีลักษณะที่ต่างจากโควิด สิบเก้า ก็คือว่าไวรัสฝีดาษวานรเนี่ยไม่กลายพันธุ์นะครับ ถ้ามีการแพร่ระบาดไปก็จะเกิดจากการที่คนมีอาการ
อืม
แล้วก็ติดผ่านการสัมผัสใกล้ชิด
ครับ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งสารคัดหลั่งที่ที่บอกเนี่ยนะครับ ที่มันจะเกิดจากผื่นที่เป็นตุ่มน้ำเนี่ยนะฮะ ก็คืออย่างสมมติผมเป็นที่แขนเนี่ย
อืม ครับ
แล้วก็มีตุ่มน้ำแล้วปรากฏว่าพี่ต้นมาจับตุ่มน้ำผมเนี่ย
อา
อันนี้อันนี้ติดอ่าแต่โควิดไม่ใช่อย่างนั้นโควิดนี่แทบจะเรียกได้ว่าเดินสวนกันก็จะติดอยู่แล้ว
อา คือถ้าไม่ใส่แมสและนั่งห่างกันคุยกันแบบเนี้ย
ใช่
ก็มีสิทธิ์ติดได้ ถ้าเป็นโควิดนะ
อ่าโควิดอ่า
อ่า แต่ถ้าเกิดเป็นฝีดาษวานรเนี่ย
ฝีดาษวานร
มันต้องสัมผัสกัน
ต้องสัมผัสแบบใกล้ชิดมากนี่นะครับ
ครับ
ทีนี้อย่างที่บอกครับไม่สามารถแพร่กระจายแพร่ระบาดผ่านอากาศได้นะครับฝีดาษวานรเนี่ย
อืม ครับ
และที่สำคัญมันไม่ใช่โรคอุบัติใหม่ มันเป็นโรคที่เราเรามีความรู้แล้วก็มียาที่รักษาอยู่แล้ว
ครับ
แต่กระซิบนิดหนึ่งว่ายาเนี่ยแพงเหมือนกันนะครับ
อืม
แล้วก็ด้วยปัจจัยต่างๆคุณหมอเชื่อว่าจะไม่มีการติดเชื้อจนกลายเป็นการแพร่ระบาดใหญ่นะครับ แต่อย่างไรก็ตามทั้งกระทรวงสาธารณสุข ทั้งโรงพยาบาลทั้งเราภาคประชาชนด้วยเนี่ย
อืม
ก็ต้องช่วยกันนะครับ ถ้าหากพบว่ามีใครก็ตามเข้าลักษณะว่าเหมือนจะติดฝีดาษวานรหรือเปล่าเนี่ยต้องรีบแจ้งแล้วก็รีบเข้าสู่กระบวนการรักษานะครับ เพื่อยับยั้งไม่ให้การแพร่ระบาดเนี่ยกระจายไปที่อื่นนะ
ครับ คือจริงๆ ถ้าไปดูความรุนแรงของโรคเนี่ยก็
ครับ
อาจจะไม่ได้รุนแรงอันตรายถึงชีวิต
อืม
แต่โดยลักษณะมันก็อาจจะดูดูน่ากลัว
มันมันเป็นโรคที่มองได้เห็นนะอย่างที่บอก เพราะว่าอย่างตุ่มผิวผื่นน้ำผื่นน้ำอะไรเนี่ยนะครับถ้าสมมุติว่าพอหายแล้วเนี่ยไม่ใช่ว่ามันหายไปเลยเป็นแผลเป็นบ้างอะไรบ้าง
ครับ อืม ใช่ อา
อ่าฮะอย่างก่อนหน้านี้ก็จะมีเคสที่ภูเก็ตใช่ไหมฮะ
ครับ
ที่มีคนติดเชื้อแล้วปรากฏว่าไม่ยอมเข้ารับการรักษาแล้วหลบหนีไปตอนนี้ยังมีผู้สัมผัสเสี่ยงสูงเนี่ยสิบเก้าคน
ครับ อืม
ที่ยังกักตัวรอ ยี่สิบเอ็ด วันแล้วจะตรวจอีกครั้งซ้ำเนี่ย
ครับ
ว่าจะติดเชื้อหรือเปล่านี่ยังลุ้นกันอยู่
ใช่ ครับก็ต้อง
นะ
คือเราไม่ประมาท แต่เราก็ไม่ตื่นตระหนกจนเกินไป
ใช่ ครับ
ก็มีความรู้ในการป้องกัน เพราะว่าคุณหมอบอกว่า จริงๆ การป้องกันตัวเองวิธีการปฏิบัติตนแบบโควิดเนี่ย
อืม
ก็ช่วยป้องกัน
ช่วยได้
ฝีดาษวานรด้วย เพราะว่าหลีกเลี่ยงการสัมผัสอะไรร่วมกัน
ได้ ครับ
แล้วก็หมั่นล้างมือเว้นระยะห่างเนี่ยมันช่วยป้องกันทั้งโควิด
อืม
แล้วก็ฝีดาษลิงได้ด้วย
ใช่
นะครับ แต่ยังไงก็ก็ไม่ประมาทเนาะ
ไม่ประมาท
ก็ร่วมด้วยช่วยกันเต็มที่
ครับ
นะครับ